สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่า หนูต้องแบบเตรียมเก็บของเพื่อกลับบ้าน หนูมีเวลาไลฟ์แค่แป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าหนูต้องรีบแพ็คของ เพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน คิดถึงตัวเล็กครับ คิดถึงน้องแอลดีครับ น้องแอลบูบูไฮแอลอันยองไฮ คิดถึงตัวเล็ก นึกว่าหายวะล่ะ โอ้โห หาย 100% นะใช่ไหม ยังจะเรียกว่า 100% แล้วก็ สำหรับโควิดก็คือหาย 100% แล้ว แต่ว่าหนูเป็นลองโควิดอยู่ก็คือยังมีแบบไออะไรอย่างงี้อยู่ค่ะ นี่นะคะ อุ๊ย หนูซื้อเค้กมากิน แล้วเรากำลังจะกินเค้กกัน แบบหิวมากจริงๆ กับใจตอนเช้ามากจริงเหรอ กับสงกรานต์เหรอ ใช่ค่ะทุกคน ไม่เป็นไรแค่เจอกันก็ดีใจแล้ว แบบ คือ หนูอุตส่าห์สระผมแล้ว ทุกครั้งที่มาไลฟ์อุตส่าห์สระผม แต่ว่าหัวเปียกเหมือนเดิมฮะ นั่นแหละ หนูหายจากโควิดประมาณ3วันแล้วทุกคน หมวกน้องน่ารักวันนี้สวยเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้แต่งหน้ามาอย่างดีเลยทุกคนดู คือแบบขนตามีความจับช่อ แต่ว่าช่วงนี้หนูรู้สึกว่าหนูแบบ แต่งตา อุ๊ย ขอบคุณสำหรับซันตาคลอสนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้แบบ คือปกติหนูจะเป็นคนที่ไม่กล้าแบบดัดขนตาใช่ไหมคะ แต่ว่า หลังจากที่ซื้อที่ดัดขนตาใหม่ มันจะเป็นแบบมินิ หนูก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก รักนะคะ ตัวเล็กเดินทางปลอดภัยนะคะ หมวกน่ารักยังอายอยู่เปล่า อายอะไรอ่ะทุกคน รักนะคะ ตัวเล็กตาสวยใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนแต่งหน้ายังไงก็ไม่ซึมมันก็จะหลุดเอง หนูรู้สึกว่าหนูเพิ่งแต่งหน้ามาเอง พี่ก็แพ็คของเตรียมไปญี่ปุ่นแล้ว อุ้ย น่าอิจฉามาก ไฮ คิดถึง I love you Miss ซิลิคอนอินกาซา ขอพิกัดเมคอัพหน่อยครับ ที่จริงมันก็พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะติดแบนนิดนึง แต่ว่าถ้าแบบมาถามในเลนเราก็จะยินดีบอกเลยจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าเจอกันในเลนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวบอกนะฮะ เพราะว่า พูดไม่ได้จริงเจเจ เซลฟี่กันโนแอลกำลังส่งมาเดี๋ยวมาอวด อุ๊ยได้เลยทุกคน หายแพลิปแล้วเหรอ ยังนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ทาเพราะว่าแบบอยากมั่นใจนิดนึง คือแบบอยากแต่งหน้าแบบถ่ายรูป แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายสักทีนะคะทุกคน เศร้ามาก ไม่ได้ถ่ายสักทีเพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้เพื่อนหนูแบบกลับต่างจังหวัดหมด หนูก็ จะกลับต่างจังหวัดที่จริงหนู อาจจะกลับต่างจังหวัดแล้ว เพราะว่าแบบหนูอะ มีแบบตั๋วไปตั้งแต่วันที่8ที่จริงวันนั้นหนูก็ วันที่8หนูก็หายจากโควิดแล้วนะ แต่ว่าแบบเหมือน มันมี ตารางขึ้นมาเพิ่มหนูก็เลยยอมทิ้งตั๋วมา เศร้าไหม จริง ยอมทิ้งตั๋วแล้วก็ มา สอบนะครับ ยอมทิ้งตั๋ว จริงๆ หนูรู้สึกว่าแบบ สิ่งที่ หนูแบบ สิ่งที่หนูจะต้องทำอย่างเช่น แบบไปคอนอะไรเงี้ย ก็ไปจะชนกับ แบบตารางงานบ่อยมาก แต่ว่าหนูก็เลือกที่จะทำงานมากกว่าอะไรเงี้ย เค้กไม่อร่อยเลยอะเฟล หนูรู้จักแป้งดินสอพองไหมรู้ใช่ใช่ เค้กไม่อร่อยเลยอะทุกคน สงกรานต์ทั้งที่ต้องนอนให้ลืมตื่นใช่ไหมทุกคน สงกรานต์นี้หนูมี plan ว่าจะดู World Trigger ให้จบนะฮะ เพราะว่าตอนนี้หนูดูประมาณถึงตอนที่ คือหนูดู เริ่มดูตั้งแต่ตอนเป็นโควิด เพราะว่าแบบมันว่างแล้วแบบมันไม่มี แบบยังไงดีอะ ไม่มีอะไรทำใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ได้แต่ในห้อง เพราะว่าหนูก็ไม่กล้าออกไปด้วย เค้กรสอะไรเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ ชีสพายเฮีย แต่ว่าพายไม่กรอบเลยอะ รีวิวที่จริงใจ คือตอนแรกอะ หนูอาจจะสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาใช่ไหมแต่ว่าแบบ เห็นราคาข้าวเหนียวมะม่วง150แล้วรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ของที่ควรแพงขนาดนั้นอะ หรือเปล่า กักตัวเลยเก็บอนิเมะใช่หนูแบบเก็บเรื่อง World Trigger อยู่คือตอนแรกอะหนูอาจจะไปดูกินฮามะใช่ไหมเพราะว่าแบบ หนูชอบมากแบบชอบดูการ์ตูนแนวนี้มากจริงๆ หนูก็เลยกะจะไปดูกินฮามะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบดูแล้วแบบไม่เข้าหัวเลยก็เลยเปิด World Trigger มาดูแล้วก็ ใช่เลย แต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบ คือแบบอีเวนท์ที่หนูอยากไปอ่ะมันจะชนงานกับงานแบบของ BNK ตลอดเลยใช่ปะแต่ว่าหนูอ่ะก็จะพยายามแบบ ถ้าไปสองที่ได้อ่ะก็จะแบบรีบ คือไม่ได้แบบรีบขนาดนั้นก็คือแบบจะพยายาม manage ให้เวลาให้ไปสองที่ได้เพราะว่าหนูอ่ะ อยากแบบทำทั้งสองอย่างเลยคือแบบไม่อยากแบบเสียอะไรไปใช่ไหม ไปคอ CGM กับคอรุ่นสองไหมครับคอ CGM ไม่ น่าจะไม่ได้ไปนะเพราะว่าหนูอะกดบัตรแฟนมีตได้วันนั้นพอดีเลยก็เลยนะ ก็เลยจะไปคอนแฟนมีตไปแฟนมีตครับส่วนคอนรุ่นสองคืออยากไปดูมากจริงๆ คอนรุ่นสองหนูคิดว่าหนูน่าจะไปนะ แต่ว่าคอน CGM ก็ คืออยากไปเหมือนกันแต่ว่า หนูเป็นครั้งแรกที่หนูกดบัตร มีดได้เพราะฉะนั้นหนูก็จะต้อง ขอตัว เรื่องรันมาเจ้าหนุ่มกังฟูก็สนุกนะใช่หนูเคยดูรันมาเจ้าหนุ่มกังฟูด้วยแต่ว่าเป็นภาคเก่านะคะแต่ว่า ยังไม่ได้ดูอันที่มันรีเมคเลยอะ ขอตัวไปนอนก่อนนะพรุ่งนี้กลับต่างจังหวัดได้เลยพี่ ก็กลับบ้านปลอดภัยนะครับนานาเดลิเวอรี่บริการดีป่ะที่จริงอ่ะหนูอ่ะ คือหนูใช่ไหมแบบ รู้สึกว่า <laughs> นานาทำทุกอย่างในหออ่ะ ไม่ว่าจะเป็น จับจิ้งจก คือหนูก็เกรงใจน้องใช่ไหมแต่ว่าวันนั้นไม่มีใครอยู่หอจริงๆรุ่นสี่ก็คือทุกถ้าคนอยู่หอปกติก็จะมี แจลลี่แล้วก็เบอร์รี่ใช่ไหมคะที่เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็หนู นั่นแหละ รันมาที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นรันมาที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ ชอบน้องจิ๋วปริมาณทรีออนพอๆกับแบล็คทิกเกอร์อุ๊ย นั่นแหละ แล้วแบบหนูเกรงใจน้องมาก แต่ว่าวันนั้นไม่มีใครอยู่จริงๆ แล้วแบบหนูอ่ะก็ยังไม่ได้กินข้าวจนตอนนั้นถึงแบบ ประมาณ6 โมงหรือ2 ทุ่มนี่แหละ แล้วหนูก็เลยแบบ ทักไปหา น้องแบบน้อง นานาว่าแบบน้องนานาอยู่หอไหมช่วยไปหยิบข้าวให้พี่หน่อยได้ไหมเพราะว่าหนูแบบหิวไม่ไหวแล้ว จริงๆรันมามีภาครีเมคด้วยหรอมี รีเมคนะคะมีรีเมค ถ้าจำไม่ผิดนะ ตะเล็กไปโรโชเดนนะใช่ไหมไม่รู้เลยบอกไม่ได้ถ้าไม่มีหน้ามาจะเป็นยังไงก็ หนูเคยลองแล้วไม่รอดเพราะว่ามันติดปัญหาที่คิ้วหนูนะฮะ รีวิวนานาหน่อยก็คือหนู รู้สึกว่านานาเป็นเด็กน่ารักใช่เป็นเด็กที่น่ารัก แบบมองแล้วก็น่ารักดีน่ารักดี ใช่ ที่จริงแบบก็เกรงใจน้องมากๆก็เลยฝากน้องมาหยิบแค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวต้องไปให้รางวัลคือหนูแบบรู้สึกว่าแบบ หนูควรจะแบบให้มอบรางวัลแบบดีเด่น แบบให้3ตำแหน่งก็คือหมีเจลลี่แล้วก็เบอร์รี่แล้วก็นานาที่แบบส่งข้าวให้นะฮะ แอลก็น่ารักนะน้องนานากับน้องนานาชอบใคร หนูชอบนานาโคมัตสึ <laughs> แหวกไหมแหวกมาก เนี่ยบอกตอนรุ่นสี่น้องติดกับแอลคือสารภาพบาปจริงๆคือหนูจำใครไม่ได้เลย จำได้แค่เอมมี่ จริงๆ จะเลิกเบียร์กี่โมง เบียร์ อะไรพี่เบียวหรือเปล่า ก็ขอโทษจริงๆนะคะเลิกไม่ได้คือมันอยู่ในสายเลือดแล้ว ชุดงานจับมือนอกจากชุดดาเรชุด M00 ได้ชุดอื่นอีกนะคะก็ตามที่บอกไปนะคะก็จะมีชุด เป็นเสื้อกาวแบบเสื้อที่นักวิทยาศาสตร์ชอบใส่กัน เป็นเสื้อกาวสีขาวแล้วก็เป็น ข้างในก็จะใส่ชุด พละสีออกฟ้าฟ้าแล้วก็กางเกงสีออกม่วงๆนะฮะ แล้วก็จะเป็นเสื้อที่มีลายลุคเดทโนนนะคะ นี่แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็ขอรอลุ้นเอานะคะเพราะว่าหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะใส่อะไรชอบน้องแอลโนหนึ่งครับ รุ่น4หมดสัญญาปีไหนอ่ะโอ้ ไม่รู้ว่าบอกได้เปล่าฮะก็ได้ดู Tomorrow I Will Date เปล่า ไม่ได้ดูเลยจริงๆหนูเป็นพวกที่พูดจริงๆนะคะแบบไม่ชอบดูหนังที่คนแสดงเท่าไหร่เลยแล้วก็ ไม่ดูหนังที่คนแสดงคือปกติจะแทบไม่ดูเลยในชีวิตนี้นับเรื่องได้แบบไม่ถึง10ลูก10เรื่องแล้วก็แบบหนูให้แม่พ่อแม่ยกทีวีออกไปจากห้องหนูเลยใช่เพราะว่าหนูไม่ดูหนังเลยดูจากการ์ตูนตอนที่แบบ การ์ตูนแบบมัน มีในแบบ iPad มีในแท็บเล็ตแล้วหนูก็ลบทิ้งไปหมดเลยจริง รอเจองานจับมือเลย นั่นแหละ เป็นนักสวิตแล้วใช่เพราะว่าตอนประมาณม.ปลายหนูแบบเรียนสายเป็นคณิตแล้วเขาก็ให้ตัดเสื้อกาวแล้วหนูไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเอาใส่ทุกคนโชว์เลย ตอนตีเนียนเป็นเพื่อนเอมมี่ ชุดไหนก็เจอกันค่ะ ชอบแต่ส่งดีสินะใช่หนูชอบดูการ์ตูนสองดีมาก มากมากจริงๆ เคยเห็นเสื้อช็อปวิดวะไหม เคยนะคะแบบเพื่อนหนูเรียนแบบ เพื่อนเพื่อนสนิทหนูเรียนแบบ น่าจะเป็นวิทย์คอมมั้งแล้วชีก็ใส่เสื้อคอปเสื้อช็อปมา อือหือ ที่จริงหนูคิดว่ารอบจับมือหนูก็ไม่น้อยนะทุกคน รู้สึกว่าแบบ ครั้งนี้ก็ รู้สึกว่าอยาก ไม่พูดดีกว่า พี่เป็นนักคณิตศาสตร์ทุกวันที่1และ16น่าจะมื้อเช้าทุกบุเลย โอ้จริงจริงจริงแต่ว่าก็มีบุเย็นอยู่นะคะใช่ น้อยอะยังไม่เจอเธอเลยไม่เป็นไร ก็ รอมาเจอหนู เริ่มพิเศษกี่บาทเนี่ยแล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่จะแบบสะดวกเลยจริง เอาเท่าที่แบบ ไหวแล้วแบบมาเจอหนูแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย พี่จะไปหาทุกรอบเลยรอดูชุดด้วยใช่ นั่นแหละทุกคน คือแบบอยากให้ดูชุดนะแต่ว่าไม่มีรูปในเครื่องเลยทุกคนคือหนูจะบอกว่าแบบหนูอะเผลอ ไม่ได้เผลอคือโทรศัพท์หนูอะแบบ น้อง แบบตายในหน้าที่ <laughs> น้องตายในหน้าที่นะคะแบบน้องแบบ <sighs> เครื่องแรกหนูทำตกโถส้วม แล้วหนูเครื่องที่สองอะก็คือหนูอะ ซ้อมแล้วมันเหนื่อยมากอะแล้วหนูก็แบบ คือตอนนั้นมือไม้มันอ่อนใช่ไหมโทรศัพท์มันก็เลยตกแล้วมันก็เลยแบบ แบะแบบแบบแบบแบะแล้วก็ตายในหน้าที่ คือพังตอนซ้อมเลยอะทุกคนแล้วหนูก็แบบ <gasps> แต่ว่าตอนนั้นอะช่วงนั้นหนูซื้อเครื่องใหม่แล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบโทรศัพท์มันใกล้พังแล้วแล้วพอมันตกแล้วน้องก็ดับไปเลย มีความสุขในทุกครั้งที่เจอกันอะตะเล็กขอบคุณมากนะคะหาพิกัดร้านอร่อยโซนนั้น ก่อนไม่ค่อยได้ไปเลย มีความสุขในทุกครั้งที่ได้เจอกับตะเล็กฮะ พี่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันภาครีเมค <laughs> Rest in peace น้อง พี่ไปได้แค่วันอาทิตย์เจอกันนะคะได้เลยค่ะที่จริงแบบเอาที่ทุกคนสะดวกเลยจริง คือแบบ แล้วอีกเครื่องหนึ่ง ตอนที่แบบโทรศัพท์ที่แบบตกน้ำ แบบตก ส้วม <laughs> ใกล้พังใช่ไหมมันก็เริ่มมีสัญญาณนะทุกคนมันก็จะตอนประมาณมันใช้ได้ต่อประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอะ แต่หนูทิ้งเคสไปว่าเคสเหม็นมาก <laughs> เคสมันแบบกลิ่น แย่มาก นั่นแหละแล้วหนู ก็โหลดเกมมาเล่นใช่ไหมเป็นเกมชื่อว่า ตืดๆรัน ที่มันจะเป็นเกมที่แบบปัด feel แบบ Subway เกม คล้ายๆ Subway อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็พังตอนหนูเล่นเกมนั้นเลยหนูก็เลยไม่โหลดมาเครื่องไหนอีกเลย ใส่เสื้อมันเกิดอะไรหลายคนละสุดเหมือนเป็นแก๊งอะไรสักอย่างทุกคน พี่เคยมีประสบการณ์ใช้โทรศัพท์สองมาตกน้ำ ใช้แต่ตืดๆป้าจะเลยที่จริงหนูใช้ทั้งสองแบบนะคะตอนเด็กๆจะใช้อีก เวอร์ชันหนึ่งแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูชอบใช้ ระบบปฏิบัติการนี้มากกว่า พี่ก็ไปได้แค่วันที่มีน้องแอล ประเด็นคือมี2 วันเลยเกมอาถรรพ์จริง นั่นแหละ โอ้ใช่ แต่ว่าขอรีวิวโทรศัพท์เครื่องนี้ คือหนูอะซื้อไปประมาณเดือน2เดือนแล้ว แล้วหนูก็ไปดูคอนรุ่นหนึ่งใช่ไหมทุกคน แล้วหนูอะได้นั่งบน stand แล้วแบบโทรศัพท์อะมันตกมาจาก stand อะทุกคน แล้ว stand มีกี่ชั้นก็ไม่รู้อะแต่ว่าที่หนู นั่งน่าจะประมาณ4เมตรมั้ง แล้วแบบโทรศัพท์ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยอะ Amazing มาก แล้วทุกคนก็ถามว่า ใช้เคสอะไร <laughs> ซึ่งหนูซื้อมาจากแบบตลาดนัดด้วยซ้ำเคสหนูไม่ถึง200อะ แต่ว่าแบบข้างหลังการมีน้องวันยองอยู่ก็ หนูก็บอกทุกคนเลยว่าน้อง วันยองแบบให้โชคแบบ น้องวันยองคมกัน เอาเสื้อยันหรือเสื้อแมวดำเฮ้ยพัดก็ใส่มาคนละอันเลยก็ได้ ที่เป็นแก๊งหุ่นกระป๋อง สแตนแปลว่าที่ตั้งมอเตอร์ไซค์ในภาษาใต้ ที่จริง ในแถบอีสานก็เรียกว่าสแตนเหมือนกันนะใช่แบบเอาสแตนขึ้นอย่างเงี้ยเวลาหนูแบบนั่งรถกับป้าใช่ไหมแบบ เอาสแตนขึ้นอะไรอย่างงี้เขาก็จะบอกอย่างงี้ <laughs> เคยทำตกนี่ใจตกตามโทรศัพท์เลยใช่ไหมเตรียมตัวรอรับแถว <coughs> บอกแล้วใช้การ์ดยันพิศาจอาจจะรอดเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยมือถือแข็งแกร่ง คำว่ารถไหลแปลว่ารถอะไร รถไหลไหลอ๋อไหล นั่นแหละทุกคน น้องวอนยองปกป้องให้แคล้วคลาด ยันน้องวอนยองกันภัยนะคะนั่นแหละ รู้จักโทรศัพท์รุ่นปลาหัวหมาไม่แตกไหมก็ตืดเกียร์นะคะใช่ไหมโทรศัพท์ปุ่มกดในตำนาน ที่มีเกมงู <laughs> น้องแอลใส่ชุดไทยแล้วสวยมากค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นผู้ใช้สแตน ทุกคน รู้สึก หิวข้าวแต่หนูก็กินข้าวเย็นมาแล้วอะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นกินข้าวเย็นได้ไหมแต่ว่ามันเป็นมื้อที่2ของวันแต่ว่าหนูกินประมาณ4 โมงเลยก็เลยคิดว่ามันน่าจะข้าวเย็นนะ ตีเกียร์ เซน นั่นแหละแบบเซนเซอร์ ชื่อแต่ว่าหนูอะแบบ มีแบบเสบียงเป็นข้าวแบบตึกอยู่ใช่ หลงสาวชุดไทยสีชมพูครับเอ้ยก็สีชมพูเยอะนะพี่ อ่านสัมภาษณ์ในพันทิปแล้วชอบมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ คือแบบ ใน อะไรนะ ในหนังสือแบบ General Edition Photo Book ใช่ไหมคะ มันก็จะมีสัมภาษณ์แล้วแบบ หนูอ่ะก็ เคยแบบ เขียนแบบให้สัมภาษณ์เขาใช่ไหมคะว่าแบบ อ๋อหนูอ่ะแบบ ไม่คิดว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ได้ก็คือแบบ จุดที่แบบได้แบบเข้าร่วมงาน General Election ที่ หนูเคยเกริ่นไว้ว่าแบบหนูอะเคย สมัยที่หนูอะดูงาน General Election หนูก็ยังแบบไปบนให้แบบคามิโอชิตัวเองอยู่เลยว่าขอให้เขาแบบได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบได้ที่หนึ่งก็จะวิ่งรอบโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอแบบรู้สึกว่าพอแบบเพลงมันออกมาใช่ไหมคะว่าแบบได้เต้นหนูได้เต้นดาเรโนแล้วก็ได้เต้นตำแหน่งที่สามด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบคือหนูให้สัมภาษณ์ก่อนที่แบบ ตำแหน่งมันจะออกด้วยซ้ำว่าหนูได้เต้นตำแหน่งพี่สาวแล้วหนูก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยคือเหมือนโชคชะตาอะไรสักอย่าง รูปนิดเดียวไม่ค่อยจุใจ หนูคิดว่าผู้ชายดูการ์ตูนเซเลอร์มูนแปลกไหมหนูรู้สึกว่าไม่แปลกนะคะแบบใครก็เราก็จะดูอะไรก็ได้หนูยังชอบดูโค้ดอีกัสกับ เดธโน้ตเลยทุกคน มันแล้วแต่รสนิยมของ คนอื่นนะคะทุกคน <coughs> มันเป็นโชคชะตาจริงๆอวยพรให้พี่หน่อยพรุ่งนี้พี่ต้องโซโล่ประชุมกับลูกค้าคุณแบงค์ สู้ๆนะพี่ขอให้สำเร็จ ไปตามที่หวังนะฮะ ขอให้แบบ สำเร็จตามที่หวังผูกแก่ๆใช่หนูเป็นคนสมาธิสั้นแบบหนูแบบอยู่นิ่งไม่ได้จริง หนูแบบอยู่นิ่งไม่ได้ มันต้องแบบหาอะไรทำตลอด หนูก็พยายามฝึกตัวเองอยู่ให้แบบ ยังไงดี ให้แบบตัวเอง หยุดทำอะไรแบบในระยะเวลาสั้นๆ ทั้งดูหนังทั้งอ่านมังงะเดโนจบพี่ระแวงไปหมด จริงเหรอทุกคน หนูอะซื้อแบบมังงะเดโนมาด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลย โอ้ คือแบบตอนที่หนูไป OS ใช่ไหมแล้วแบบข้อสุดท้ายอ่ะ ข้อสุดท้ายเป็นเท้าเปล่าๆอ่ะคือหนูแบบ คือรู้ทันทีเลยอ่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าโดนแบบ คือหนูอะถ้าสมมุติมีคนพูดถึงหนูอะแล้วก็มีคนพูดถึงการ์ตูนใช่ไหมหนูอะก็จะโดนคนอื่นพูดถึงแอลเดโนมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่า แบบ ผูกพันมากจริงแล้วหนูก็ชอบดูเดธโน้ตด้วยนะฮะ ก็เลยแบบ มันก็เลยตอบได้ทันทีเลยแบบแค่เห็นเท้าก็รู้เพราะว่าหนูเพิ่งไปแบบดูย้อนมาด้วย <laughs> หนังกับมังงะเรื่องไม่เหมือนกันเลยจริงเหรอทุกคน แมวน้อยน่ารักแมว แมวพันธุ์ใดหูชมพู ที่จริงแมวก็หูชมพูอยู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่ใช่ชมพูเฉดนี้อะ มีพิกัดหูแมวไหมโอ้โหไม่มีเลยครับ จริงๆ นั่นแหละทุกคน วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากก็น่าจะแบบมาแบบแค่นี้เพราะว่าหนู ต้องรีบจัดกระเป๋าเพราะว่าพรุ่งนี้หนูต้องรีบตื่นนะคะเพราะว่า ต้องไปขึ้นเครื่องตอนเช้าเลยใช่ นี่ก็ชอบดู OS มากดีใจที่เห็นแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ อยากให้แกไปออกรายการของ Online Station แบบจริงจังโอ้ หนูรู้สึกว่าหนู ชอบไปออกแบบรายการที่แบบพูดถึงเรื่องการ์ตูนมากเพราะว่ามันเข้าทางตัวเองไงทุกคน น้องเงี้ยวน่ารัก น้องแอลอย่าดัดฟันนะมันคือเสน่ห์หนูรู้สึกว่า แบบ คือสำหรับหนูนะแบบ ก็ ไงเดียคือไม่อยากดัดฟันอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่า นั่นแหละทุกคนเราก็แบบมีอิสระไงเพราะว่ามันเป็นร่างกายของเรา รู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าใครทำอะไรแล้วมันมั่นใจก็ทำไปเถอะนะคะเพราะก็ขอความร่วมมืออย่า ไปบอกกับเมมอื่นคนอื่นแบบนี้เลยใช่เพราะรู้สึกว่าแบบ นั่นแหละ พูดไม่ถูกอะทุกคน บงโวยา ใช่ใช่แปลว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพ หนูรู้นะคะเพราะว่าหนูเคยดูรายการเมืองโวยา มาก่อน คนที่เป็นอาร์มี่ทุกคน ต้องเคยดู เคยฟังโคโคโรการุอิชินินาเรไหมครับ ถ้าบอกไว้ชื่อเพลงน่าจะไม่รู้จักนะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะ สู้ๆนะคะ วันพรุ่งนี้ก็เดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากเลยนะคะ <coughs> รู้สึกตัวเองแบบยังเจ็บคออยู่เลยใช่ แต่ว่าหนูลองตรวจทั่วแล้วนะ แบบ หลังจากหายหนูก็ตรวจนะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบ กลัวมันเป็นอะ แต่ว่ามันตรวจแล้วมันหายจริงๆ ใช่ทุกคน สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ บ๊ายบาย ไปแล้วนะทุกคน